สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Jidapa Sriphong ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ แพเฟื่องค่ะ
ค่ะ คุณกนกวรรณพอทราบไหมคะว่า Graphic Organizer เนี่ยคืออะไร
พอทราบค่ะ คือผังกราฟิกที่เป็นแบบของการสื่อสารค่ะ เพื่อใช้ในการนำเสนอข้อมูลนะคะ ที่ได้รับมาจากการรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบค่ะ มีความเข้าใจง่าย กระชับ กระทัดรัด และชัดเจนค่ะ ผังกราฟิกนะคะ ได้มาจากการรวบรวมของข้อมูลดิบค่ะ หรือข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่นำมาจัดกระทำกับข้อมูลนั้นค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ ก็คือเราทราบมาว่าผัง Graphic Organizer เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในรูปแบบที่เป็น Sequential Organizer ค่ะ หรือผังลำดับขั้นตอนค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังกันเลย
ค่ะ เรามาดูความหมายของผังลำดับขั้นตอนกันค่ะ ก็จะเป็นผังกราฟิกที่แสดงลำดับของเหตุการณ์ การกระทำ และตัวเลขค่ะ ซึ่งมีลำดับเฉพาะเจาะจง และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงค่ะ กราฟิกเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันด้วยลูกศร ซึ่งเป็นตัวจัดระเบียบขั้นตอนหรือเหตุการณ์ตามลำดับที่เกิดขึ้น โดยช่องซ้ายสุดนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแรกตามลำดับเวลาค่ะ และช่องขวาสุดนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอันดับถัดไปค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงความสำคัญของผังลำดับขั้นตอนกันค่ะ ความสำคัญของผังลำดับขั้นตอนนะคะ ก็จะเป็นช่วยให้ผู้เรียนนำไปใช้ในการเรียนรู้เนื้อหาสาระต่างๆได้เป็นจำนวนมากค่ะ และยังช่วยให้เกิดความเข้าใจเนื้อหาสาระต่างๆนั้นได้ง่ายขึ้น และช่วยให้ผู้เรียนสามารถจัดระบบโครงสร้างของการเรียนรู้ หรือความรู้ที่ได้เรียนค่ะ ต่อมานะคะเราจะพูดถึงทฤษฎี การเรียนรู้ สี่ ประการค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการใช้ผังกราฟิกในการเรียนรู้พื้นฐานกันค่ะ หนึ่ง นะคะ การแยกแยะข้อมูลเพื่อให้เห็นองค์ประกอบหลักที่เชื่อมโยงกันอยู่อย่างชัดเจนค่ะ สามารถช่วยผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มโนทัศน์ได้ง่ายขึ้น สอง นะคะ หากสมองมีการจัดโครงสร้างความรู้ได้อย่างเป็นระบบระเบียบ จะช่วยให้เรียกความรู้เดิมที่มีอยู่ในโครงสร้างทางปัญญาออกมาใช้เชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ได้ง่ายขึ้นค่ะ สาม นะคะ ผังกราฟิกแสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบหลักของเรื่อง มีลักษณะเป็นภาพ ง่ายต่อการที่สมองจะจดจำมากกว่าข้อความที่ติดต่อกันยืดยาวค่ะ และ สี่ นะคะ สุดท้าย การใช้ผังกราฟิกมีลักษณะทั้งภาพและข้อความ สามารถช่วยผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างตื่นตัวค่ะ เนื่องจากผู้เรียนจะต้องมีทั้งทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และการคิด จึงจะสามารถจัดทำผังกราฟิกออกมาได้ เป็นการช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกนกวรรณนะคะที่บอกถึงความสำคัญและทฤษฎีของผังลำดับขั้นตอนค่ะ งั้นเราไปดูกันว่ารูปแบบของผังลำดับขั้นตอนมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อย่างแรกนะคะ เราต้องเขียนคำสำคัญและเรียบเรียงขั้นตอนค่ะ อย่างที่สองนะคะนำคำสำคัญของขั้นตอนเป็นจุดตั้งต้นค่ะ และอย่างที่สามนะคะนำคำสำคัญของขั้นตอนต่อไป มาเขียนต่อจากขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการค่ะ ในรูปแบบของผังลำดับขั้นตอนนะคะ ก็จะเกิดจากขั้นตอนแรกที่เป็นสถานการณ์ที่หนึ่งค่ะ จากสถานการณ์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีลูกศรเชื่อมไปยังสถานการณ์ที่สอง จากสถานการณ์ที่สองนะคะก็จะมีลูกศรเชื่อมไปยังสถานการณ์ที่สามค่ะ จากสถานการณ์ที่สามนะคะก็จะมีลูกศรเชื่อมไปยังสถานการณ์ที่สี่ จากสถานการณ์ที่สี่ก็จะมีลูกศรเชื่อมไปยังสถานการณ์ที่ห้า แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ต่อมานะคะเรามาดูประโยชน์ของการใช้ผังลำดับขั้นตอนกันค่ะหนึ่งนะคะเป็นการพัฒนาความคิดระดับสูง คือฝึกให้ผู้เรียนสามารถใช้การวิเคราะห์สังเคราะห์ การประเมิน การเปรียบเทียบ การจัดกลุ่ม หรือการสร้างมโนทัศน์ และการสร้างแบบแผนค่ะ สองนะคะช่วยผู้เรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียน การใช้ผังกราฟิกเป็นการฝึกให้ผู้เรียนคิดและปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ การทำด้วยตนเองจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจความรู้เนื้อหาในบทเรียนนั้นมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะรบกวนคุณจิดาภาช่วยบอกประโยชน์ของการใช้ผังลำดับขั้นตอนข้ออื่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นเรามาดูประโยชน์ข้ออื่นกันค่ะ ข้อสามนะคะ จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถจำได้เป็นความจำแบบถาวรค่ะ เพราะผู้เรียนเนี่ยจะใช้การคิดในการจัดกระทำกับข้อมูล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจง่ายอย่างแท้จริงค่ะ และการได้เห็นภาพ การได้วาดภาพเนี่ย เมื่อมีการออกแบบผังกราฟิกนะคะ เพื่อนำเสนอเป็นสิ่งช่วยให้ผู้จัดทำผังกราฟิกจำเนื้อหาความรู้ได้นานขึ้นค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่นะคะ การให้ผู้เรียนทำผังกราฟิก ซึ่งมีลักษณะที่เป็นทั้งภาพและข้อความเนี่ย ก็จะเป็นการสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างตื่นตัวค่ะ และช่วยให้ผู้เรียนนะคะ เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมายค่ะ ส่วนประโยชน์ข้อสุดท้ายนะคะ คือประโยชน์ที่ห้า ผู้สอนสามารถใช้เทคนิคผังกราฟิกนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการสอนได้ค่ะ รวมทั้งใช้นำเสนอข้อมูลกับผู้เรียนได้ค่ะ
ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างการนำผังลำดับขั้นตอนไปใช้งานกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เราสามารถใช้ผังลำดับขั้นตอนบอกเล่าไทม์ไลน์ซึ่งมีเส้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดค่ะ ก็จะใช้เพื่อทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง หรือเรื่องราวในเรื่องต่างๆได้ค่ะ
ในตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลที่สำคัญค่ะ ก็จะเริ่มจากปี สองพันสิบห้า นะคะ มีการพัฒนาศูนย์กลางบริการภาครัฐสำหรับประชาชนค่ะ พัฒนาระบบข้อมูลการใช้จ่ายภาครัฐค่ะ ต่อมาในปี สองพันสิบหก นะคะ ก็คือพัฒนาระบบพร้อมเพย์ค่ะ พัฒนา Biz Portal ศูนย์กลางบริการภาครัฐเพื่อธุรกิจค่ะ พัฒนา Farmer One ระบบการให้บริการข้อมูลเกษตรกรกลางค่ะ พัฒนา Linkage Center ค่ะ การบูรณาการฐานข้อมูลประชาชนและการบริการภาครัฐค่ะ พัฒนา ที ดี จี เอ ค่ะ สถาบันพัฒนาบุคลากรด้านดิจิทัลภาครัฐค่ะ และพัฒนาสุดท้ายในปี สองพันสิบหก นะคะ ก็คือพัฒนา e-Social Welfare ค่ะ ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมค่ะ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มีการพัฒนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ในปี สองพันสิบแปด นะคะ พัฒนา จี ดี เอ็กซ์ ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลภาครัฐค่ะ พัฒนาเว็บไซต์ ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะ พัฒนาโครงการการประเมินความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐค่ะ และพัฒนาสุดท้ายในปี สองพันสิบแปด นะคะ คือก็จะเป็นการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยรัฐบาลดิจิทัลค่ะ อ่า อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่เป็นการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล โดยจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็จะมีเส้นนะคะที่เป็นตัวลากดำเนินที่เชื่อมไปยังปีต่อๆไป หรือข้อมูลต่อๆไปค่ะ ข้อมูลเนี่ยก็จะเรียงจากข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก และดำเนินการไปยังข้อมูลที่เกิดขึ้นต่อไปตามลำดับค่ะ